สำหรับท่านใดที่หลับฝันไปว่าพ่อได้มาให้เงินและแหวนนั้น ความฝันนี้อาจจะได้ เป็นสองความหมายดังต่อไปนี้นะคะ ทั้งให้เงินและให้แหวนอาจจะมี ลักษณะที่เหมือนกันและแตกต่างกันบ้าง ก็มารับฟังกันเลยว่ามันจะมีความหมายเช่นไร พ่อให้เงินขอทำนายว่าช่วงนี้คุณจะได้พบเจอเรื่องราวที่น่าอึดอัดใจต้องใช้ความอดทนอย่างมากที่จะผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ เนื่องจากจะมีความยุ่งยากในการใช้ชีวิตในหลายๆด้าน อาจจะเป็นทั้งเรื่องการงานการเงินครอบครัว หรือแม้กระทั่งเรื่องราวของความรักก็จะมีแต่เรื่องที่อึดอัดใจเป็นอย่างมาก หากคุณฝันในลักษณะเช่นนี้แล้ว คุณจำเป็นต้องจะเปิดใจให้กว้างในทุกๆเรื่องและทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ควรตัดสินใจด้วยอารมณ์ต้องใช้เหตุและผลเป็นที่ตั้ง จึงจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การใช้สติในเรื่องนั้นๆจะเป็นการดีมากที่เราจะต้องใช้อย่างมากและไม่มีความวู่วามในทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นควรใจเย็นๆในทุกสถานการณ์ และถ้าในความฝันคุณได้รับแหวนจากพ่อด้วยแล้วนั้น จะขอทำนายว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภของคุณจะมาทางทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องหน้าที่การงานและที่เรื่องที่อยู่อาศัยที่คุณ อยู่ ระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านในช่วงนี้จะเกิดการแตกหักเสียหายหรือสูญหายได้ ส่วนเรื่องราวของความรักนั้น ออกจะแนวชิงรักหักสวาทมีเรื่องให้หึงหวงกวนใจกันตลอดเวลา คุณอาจจะพบคนที่ถูกใจแล้ว แต่มันยังไม่ได้จังหวะที่จะเป็นเนื้อคู่หรือคู่ครองกัน ความรักของคุณค่อนข้างจะคลุมเครือในช่วงนี้ ไม่ว่าคุณจะถูกจัดอยู่ในตำแหน่งแฟนหรือตำแหน่ง กิ๊กหรือตำแหน่งใดๆก็ตามคุณก็อาจยังไม่แน่ใจเท่าที่ควร ส่วนเรื่อง การงานและการเงินนั้นจะพบกับปัญหาที่ไม่มีทางออกหรือยังแก้ไขไม่ได้ในระยะนี้ต้องมีความอดทนอย่างสูง ธุรกิจการค้าในช่วงนี้ต้องอาศัย การเจรจาอย่างเดียวคงไม่พอต้องรู้จักใช้กลยุทธ์อื่นๆเข้ามาผสมผสานให้เกิดความสำเร็จได้นั่นเอง คุณอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงย้ายที่ทำงานหรือย้ายแผนกก็เป็นได้ หรือมีการปรับตำแหน่ง ที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันนี้ให้สูงขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องดีเกี่ยวกับการงานโดยเฉพาะสำหรับความฝันนี้